สวัสดีครับวันนี้พบกับโจจุกเจริญรถไถครับ
ไปจับไม่น่าจะบาด
นี่มาเบิ่งคุ้ยแม่ลูกเขาด้วย
ไปอยู่ไปอยู่ไปเนี่ย
ราคาเท่าไหรครับ
ไปแต่ละโพดไปแต่ละโพดเนี่ย ผมบ่ฮู้
ราคา
เอาสลับไก่ไปบ่
120,000ครับ
ไป
สนใจ บักไงเลยครับ
ตรงที่นี่เลยครับทางดับไปเลย ไม่ต้องเลี้ยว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 ใต้มัน
คุณเนาะ
เลี้ยวใต้มันสิเข้ากันน้ำโพ
ไงบึกเลยครับ ลูกก็งาม
ครับเลยบ้าน
แต่ว่า
นี่ลูก
ไปตีไก่จน
เออ
เบียร์ก็เรียกตีไก่
เปิด
มันบ่เบียร์หยัง
ไก่บ่ล่ะ
ได้ก็เสียเงิน
สนใจติดต่อนะครับได้เดี๋ยวลงเบอร์โทรให้
ได้ก็เสีย
บางอย่างเนาะ
ทั้งวันนับตะเกียอยู่นี่
นับบ่เงือ
ฝากกด Subscribe ฝากติดตามนำนะครับเด้อ
นี่ครับฝากช่อง อาร์ต รถไถซิ่งครับ นี่ครับเจ้าของ
ครับ ใครสนใจอยากติดต่อเลยนะครับกล้วยแม่ลูก 120,000ครับ ส่ง150 โลแรก พร้อมส่ง
ฟรี
แม่ก็สิสูงประมาณ140นิดๆนี่แหละครับ แม่ประมาณ ส่วนย่างไปเห็นตาจางนี่ แก่งๆนะ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
พอขึ้นเลยจะไว
เห็นยังเนาะครับ
เดี๋ยวผมเห็นเราเนี่ย
เห็นยังครับ
น้ำมันเนี่ย
เห็นยังครับเห็นยัง
โทษโทษผมว่าอะไรโทษ
แก้บอกกี่ดี
มาแล้วครับได้ออกมาแล้ว โอ้ย้อนแสง โตบิ๊ก ลูกเพชรอุดรนะครับ ดูนะ
ถ้าจะกลับมาถึงขึ้นที่ไหน ขายอยู่นี่พี่ ที่ว่าครับ
ครับขึ้นรถเลยดิ ไปไปไป ลูกมันไปใส่หรอปะ
โอ้เดี๋ยวขีดตกกี่มันกัน มันบอกโอ้ของนี่
ไปออก
เย็นเย็น
ไปไป
มามามา
เข้าไปเข้า
เ
เดี๋ยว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 เแม่ขึ้นเดี๋ยวไปหาแม่ลูกไป
ไปเด้ไป
ดูอยู่หรอมันเคยขี่รถดูอยู่
ไปเด้ไปขี่รถดูอยู่หรอกไปลูกไป
เนี่ยมันขึ้นไปก่อน
ไปไปเด้ไป ไปเหยียบดีๆเหยียบดีๆ
ดีเหยียบดี
เหยียบดีๆเออไปขึ้นรถไปขึ้นรถลูกไป ไปไป
ไปแล้วครับ
เอาเขาไป
เอา ไปไปนั่นแม่
ลงมา
ดึงเข้าไปดึงเข้าไปจะจ่อไป